สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะสูตรหวยลาวนะคะวันนี้นะคะวันที่ยี่สิบแปดเนาะตรงกับวันพุธ นะคะ อ่างวดที่ผ่านมาผลออกเก้าสองแปดศูนย์หกหกนะคะเบิ้ลก็มาแล้ว จากที่ผ่านมากี่งวดติ <laughs> กี่งวดคะเนาะ อ่ะระวังเบิ้ลต่องวดด้วยนะ เดี๋ยวเขียนให้นะเลขเบิ้ล งวดนี้นะคะเด่นแอดชอบเก้านะคะสังเกตว่าสี่ตัวบนมาตลอดนะมีเก้าห้าหนึ่งเจ็ดนะเก้าห้าหนึ่งเจ็ดนี่คือให้ระวังให้ดีนะคะท่านผู้ชมคะ อ่า อันนี้ที่ผ่านมาเนาะที่เราสรุปเนาะ เก้าเก้าไม่มานะคะมาหกหกนะคะสังเกตเลขมงคลนะคะเนาะหกหกมาเลยนะจ๊ะ กันของเราศูนย์น่าเสียดายเนาะมาแปดศูนย์นะคะแปดหนึ่งชนกับคุณยายเนาะ อ่ะ แต่งวดนี้แอดก็ยังชอบเก้าเจ็ด ยังชอบเก้าอยู่นะคะ เอ่อเก้าสองเก้าเจ็ดเก้าเก้านะคะอาจจะเบิ้ลต่องวดนะคะ เอามาดูคุณยายกันคุณยายให้หกและเจ็ดนะคะคุณยายมีเจ็ดเจ็ดเห็นไหมโอ้คุณยายก็มาเบิ้ลอีกเจ็ดเจ็ดหกเจ็ดเก้าหนึ่งเก้าสองชนแอดเลสามหกแล้วก็หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งหนึ่งสองศูนย์สองนะคะนี่คือสูตรคุณยายนะคะเอามาลงรวมกันเลยนะจ๊ะเอามาลงรวมกันเลยง่ายๆเลยนะคะชัดไหม อ่ะให้ระวังเบิ้ลต่องวดนะคะเก้าเก้าลงให้แล้วนะจ๊ะใครชอบในชุดก็เอาไปวิเคราะห์ไตร่ตรองนะคะท่านผู้ชมคะโปรดใช้วิจารณญาณทุกครั้งในการรับชมสูตรนะคะเนาะมือสั่นๆเนี่ย อ่ะ เพราะว่าบ่ได้ใส่ขากล่องนะคะต้องขอโทษขออภัยงวดนี้ก็ขอลงแค่สูตรแอดและก็สูตรคุณยายนะคะท่านผู้ชมค่ะคุณยายก็จอเน้นเก้าชุด บ่ได้เอาสูตรคุณยายลงเบิ่งแล้วเด้แอดก็ อ่ารวบรัดตัดตอนนะคะท่านผู้ชมค่ะคลิปสั้นๆเนาะกลัวท่านผู้ชมเซ็งนะคะเซ็งเบื่อเนาะอ่ะตัวเลขก็เข้านะคะสูตรคุณยายก็เข้าเด่นศูนย์ ศูนย์ สามนะคะคุณยายให้มาศูนย์ แปดเนาะน่าเสียดายคุณยายถ้าหลุดก็คือหลุดแต้มนะคะถ้าเข้าก็เข้าอ่า เลยนะคะเข้าบนล่างเลยแบบนั้นนะคะก็เราก็ไปวิเคราะห์ไตร่ตรองอ่าหลายสูตรหลายเซียนใส่กันดูนะคะแล้วก็เอ่อช่วงนี้ก็ไม่ได้ไป อ่ารบกวนปู่นะคะท่านผู้ชมคะปู่นาคเนาะแอดก็ ไม่ค่อยได้ไปถ่ายให้แล้วนะคะก็ลงสูตรอ่า ถ้ายังไงก็ขอให้เลขสูตรของเราเข้าก็แล้วกันเนาะ อ่ะ งวดนี้ไม่มีสรุปนะ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ว่างๆก็จะ เอ่อสรุปให้เนาะ เดี๋ยวจะวงกลมที่แอดชอบนะคะท่านผู้ชมคะสูตรคุณยายใครชอบก็ตาม แต่ว่าตัวเลขชนกันที่เก้าอะไรนะเก้าสองเก้าหนึ่งก็ชนนะ แต่แอดไม่ได้จับให้นะเก้าหนึ่งนะอยู่ในสูตรนะคะงวดนี้มาเยอะหน่อยมาหกตัวนะคะท่านผู้ชมมาหกตัวอ่ะถ้าเป็นสองหนึ่งก็จะชนคุณยายอยู่แต่แอดชอบเก้านะคะงวดนี้อ่าฝันดีเด้ ทำสูตรไว้แล้วก็ฝันดีอยู่นะ เมื่อคืนฝันเห็นช้างนะคะท่านผู้ชมขาอ่ะ ใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะทั้งหมดทั้งปวงขึ้นอยู่กับบุญกับดวงกับวาสนาของตัวเราเองนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ใครเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววงกลมให้ก่อนเนาะตัวที่แอดชอบนะคะก็ยังชอบสองชุดนี้อยู่นะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะอ่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้วอ่ะมือสั่นๆหน่อยก็ต้องขออภัยนะคะ อ่ะระบายสีให้แล้วนะคะ ก็ยังชอบชุดเดิมอยู่นะคะ ก็ยังชอบเอ่อเก้าเจ็ดแล้วก็เก้าเก้าอยู่นะคะท่านผู้ชมคะใครชอบกับแอดก็ตามนะคะแอดก็คิดว่าเบิ้ลอาจจะมาอีกนะคะ งวดนี้เนาะอ่ะใครชอบก็ตามนะคะ ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาติดตามสูตรคุณยายและก็สูตรสามยอดและก็สูตรดั้งเดิมของแอดนะคะ เอ่อแอดก็จะลงแบบนี้แหละสูตรนี้แหละ เพราะว่า เอ่อคือเข้าบ่อยนะคะท่านผู้ชมค่ะไปดูย้อนหลังเนาะใครที่ เพิ่งเข้ามาติดตามนะคะสองเอ่อสองเซียนแอดเรและแอดคุณยายก็คือเอ่อก็ยังคงสูตรนี้อยู่นะคะ คุณยายก็สูตรดั้งเดิมของท่านตลอดนะคะอ่าจอเน้นเก้าชุดนะคะอ่าเด่นหกและเจ็ดของคุณยายนะคะ